สวัสดีค่ะ สวัสดีเดือนตุลาคมนะคะ เดือนแห่งวันฮาโลวีนนะคะ เพื่อนๆ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับการมานั่งตัดฟักทองให้เป็นรูปร่างนะคะ หรือการแกะสลักฟักทองนั่นเองนะคะ เพื่อนๆ ปีนี้นะคะ ก็บ้านแบมไม่ได้ทำอะไรมากเหมือนทุกๆปีนะคะ เพราะว่าเมื่อประมาณ 4 ปีที่แล้วนะคะ คือเห่อะมาก เพราะมาอเมริกาใหม่ๆใช่ไหมคะ ก็อยากทำทุกกิจกรรมทุกวันเทศกาลแต่ว่าปีนี้เป็นปีที่ 5 ที่แบมอยู่อเมริกาแล้วนะคะ ก็ไม่มี energy ขนาดนั้นแล้ว ไหนจะลูกไปโรงเรียนทำกิจกรรมกับเพื่อน โอ้ my god เยอะแยะมากมายค่ะ ก็เลยไม่ไหวแล้วเนาะ ทำกิจกรรมทุกอันก็ใช้เงินเยอะพอสมควร แล้วก็พลังงานเยอะพอสมควร นี่ขนาดแบมมีลูกแค่คนเดียวนะคะเพื่อนๆ แอบเสียดายมากตอนมานั่งตัดต่อคลิปนะตอนนี้นะคะ เพื่อนๆ คือน้องฮอตพอตเนี่ยดูการ์ตูนเสียงดังมากๆ แล้วก็มันเป็นเพลงต่างๆนะคะ แบมก็เลยไม่สามารถที่จะเอาเสียงที่แบมก็นั่งขูดฟักทองแควกแควกแควกเนี่ยนะคะ เพื่อนๆมาให้เพื่อนๆได้ฟังกันได้ เพราะว่าไม่งั้นแบมก็จะโดนลิขสิทธิ์เพลงนะคะ มันก็จะติดแดงใน YouTube ของแบมนะคะเพื่อนๆ แต่ก็นั่นแหละมาดูแต่รูปแล้วก็วิดีโอแล้วกันเนาะให้แบมอธิบายไปเรื่อยๆ แล้วก็ฟังเพลงเบาๆไปแล้วกันนะคะ ต้องขอโทษทีนะคะ ที่ไม่ได้มีเสียงตอนขูดจริงๆ ให้มันได้แบบ inner ได้ feeling นะคะแบมคิดมาตลอดเลยนะคะว่าการทำพากย์เสียงแบบนี้นะคะ ก็ไม่ได้ยากเนาะ เพราะว่าเห็นหลายๆช่องเขาก็ทำกันเนาะ การพากย์เสียง บางคนนี่ก็คือพากย์เก่งมากๆนะคะ มี inner มี passion แล้วก็มีมุกตลกตบท้ายด้วยตลอดเวลานะคะ แบมชอบมากที่สุดก็คือช่องของคุณแม่ปุ๊กกี้นะคะ คือติดตามแบบหนักมาก ชอบการพากย์ของคุณแม่ปุ๊กกี้นะคะ ใดๆก็แล้วแต่เนาะ ทุกคนมีไอเดีย มีความเป็นตัวของตัวเองที่แตกต่างกันไปนะคะ เราไม่สามารถที่จะไปก๊อปปี้ตัวตนให้เหมือนเขาได้นะคะ อย่างแบมนี่แบมก็จะพากย์ของแบมไปเรื่อยเปื่อยแล้วก็ทำคลิปออกมานะคะ การพากย์ของแบมนี่ก็แล้วแต่แบบส่วนใหญ่ก็จะด้นสดเพราะแบมเคยนั่งจดบันทึกแล้วมันไม่ได้เรื่องเลยค่ะเพื่อนๆ แต่อีกข้อนึงนะคะ ก็คือแบมเนี่ยเป็นคนที่พูดเก่งพูดมากแล้วก็ชอบพูดนะคะ แต่การพูดได้กับการพูดดีเนี่ยมันไม่เหมือนกันใช่ไหมคะเพื่อนๆ ก็คือบางคนเนี่ยเป็นคนพูดเก่งมากๆเลยอย่างแบมเนี่ย แต่คือสาระเนี่ยไม่ค่อยมีแต่พูดได้พูดไปเรื่อยไปเปื่อยนะคะ อาจจะน่าฟังบ้างไม่น่าฟังบ้างนะคะ จะไม่เหมือนคนพูดดีเนาะ พูดดีคือการพูดที่มีสาระ การพูดที่ให้ความรู้ แล้วก็การที่การพูดน่าฟังมีวาทศิลป์นะคะ มีจิตวิทยาในการพูด ซึ่งแบมขาดในตรงนั้นนะคะ แต่ใดๆคือแบมก็พยายามที่จะปรับปรุงการพูดการเล่าของแบมให้ดีมากขึ้นนะคะ ณตอนนี้ก็ยังมีตะกุกตะกักเยอะอยู่พอสมควร แต่ว่าแบมพยายามที่จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆก็ อยู่ติดตามกันไปเรื่อยๆนะ โอเค พูดออกทะเลไปเยอะแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็กลับมาอยู่ที่ฟักทองของเรานะคะ ฟักทองนี้นะคะ แบมทำไว้เพื่อที่จะถ่ายรูปนะคะ ฟักทองแบมจะสวมหัวแล้วก็ถ่ายรูปนะคะ เนาะก่อนวันฮาโลวีน เราจะได้มีรูปลงใน IG สวยๆค่ะเพื่อนๆใดๆก็แล้วแต่นะคะ การแกะสลักฟักทองเนี่ยก็สนุกพอสมควรนะคะ เป็นเหมือนการใช้เวลากับตัวเอง แล้วก็ได้โฟกัสอยู่กับสิ่งสิ่งหนึ่งเนาะ นอกจากโทรศัพท์ก็เนี่ยแหละค่ะ ค่อนข้างดีพอสมควร เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะคะ เราก็อยู่กับโทรศัพท์ทั้งวันเนาะ พอเวลาเหงาเศร้าเบื่อเซ็งก็โทรศัพท์นะคะเพื่อนๆ พอเราได้มานั่งแบบแกะฟักทองอย่างนี้หรือว่าทำกิจกรรม ก็รู้สึกว่ามันก็ดีเหมือนกันนะ เราได้โฟกัสกับสิ่งอื่นที่ไม่ใช่แค่โทรศัพท์เนาะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็มาดูresult กันค่ะว่าออกมายังไงท่าดาน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคุณแม่สายเลาะนะคะ วันนี้บำอยู่ที่โรงเรียนน้องฮอตพอตเนาะเขาก็จะมีจัดงานกิจกรรม Trick or Treat นะคะวันฮาโลวีน วันนี้เป็นวันที่ 19 นะคะ วันพฤหัส ซึ่งเขาจัดก่อนวันฮาโลวีน ประมาณเกือบ 2 อาทิตย์เลยเนาะ แบมก็มาในชุดมีเนียนนะคะ จริงๆเขาก็ไม่ได้บอกว่าผู้ปกครองต้องแต่ง costume นะคะ แต่แบมอยากแต่งมาร่วมกับลูกนะคะ เพราะว่าทุกครั้งที่ลูกชายแบมเห็นแบมแบบทำกิจกรรมร่วมหรือว่าแต่งตัวอะไรอย่างนี้นะคะ น้องก็จะชอบมากๆเนาะ จริงๆแบมก็ไม่ใช่คนขี้อายนะ เป็นคนที่แบบว่า เออนะ วันนี้น้องฮอตพอตเป็น นักดับเพลิงนะคะ แบมแต่งให้เป็นนักดับเพลิง เพราะว่าครั้งที่แล้วน้องเป็น ไปงานวันเกิดเพื่อนแล้วน้องเป็นสไปเดอร์แมนคู่กับแบมนะคะ ตามรูปนี้เลยค่ะเพื่อน เพื่อนๆค่ะ นั่นแหละครั้งที่แล้วเป็นสไปเดอร์แมนคู่กับคุณแม่นะคะ แล้วรอบนี้ก็เลยเป็นนักดับเพลิง พอดีว่ามีพี่คนไทยก็ให้ชุดมานะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ พี่ตุ๊กตาที่ให้ชุดน้องมาเนาะก่อนจะย้ายบ้าน วันนี้ก็นั่นแหละแบมอยู่ในรถละ เขาก็จะเริ่มตอน 11 โมงนะคะ เขาก็จะมีแบบว่าโชว์กิจกรรมว่าน้องๆเขาทำอะไรกัน แล้วก็จะมีการเดินพาเหรดค่ะ แบมก็จะต้องเตรียม เขาเรียกอะไร กระแป๋งอะไอกระป๋องกระแป๋งอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าให้เตรียมถุง trick or treat มาเองนะคะ ซึ่งแบมก็มีกระแป๋งที่ <laughs> ไม่แน่ใจเขาแบมเรียกถูกไหมอะ กระถังเหรอ บ้านแบมเรียกกระแป๋งอะ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเป็นแบบไหนนะคะ ที่เขาเอาหิ้วใส่ลูกอมนะคะ เนี่ยแบบเนี้ยเขาเรียกกระแป๋งไหมอะเพื่อนๆนี่อันนี้แบมก็มีลูกอมมาให้มากมาย แต่ว่าที่เนี่ยเขาจะมีกฎว่าห้ามแบบว่าเป็นถั่วนะแบมก็ไม่แน่ใจว่าอันเนี้ยจะได้ไหม เดี๋ยวไปรอดูกันนะคะเพื่อนๆ ถ้าไม่ได้ก็ต้องให้แต่ลูกอมเฉยๆกับน้ำผลไม้ เนาะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันค่ะสไปเดอร์แมน นี่นะคะ เราจะเดิน มาไปข้างใน
Voices, are you ready? Ready, set, go.
Wow, what is that? No, you can do it. You just like, see? No. You want mommy to put this one?
Decoralo, te ayudo. A ver, te ayudo. Vamos a hacerle una puerta.
Wait a second. Wait, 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 wait. Let me try to tie it for you.
Una puerta.
Okay.
You're welcome. What's up, buddy? Let's see.
Follow our
Firefighter, like your costume.